ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ตั้งใจทำงานเด้อลูกเด้อ ให้สมกับเป็นตำรวจ
ลูกชายป้านะมันติดยาจนมันคลุ้มคลั่งแล้วมันกลับมาทำลายร่างกายป้า
การจับคนนี่มันต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกระบวนการมันสิจับเลยบ่ได้เลยเด้อีกอย่างตอนนี้ตำรวจงานก็หลายพอแห้งแล้วพุ่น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 เดี๋ยวป้าจะไปแจ้งสถานีต่อไปเด้อ แม่ครับสวัสดีครับแม่
ครับ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เป็นยังไงแน่ลูกมื้อนี้ไปเฮ็ดงานนะ
โอ้ย เมื่อยหลายครับแม่ มื้อนี้คนมาแจ้งความหลายหลายผมซอยจนว่าผมวินแต่ผมก็มีความสุขเลยครับที่ผมได้ซอยเหลือประชาชน
เออ ดีแล้วล่ะลูกดีแล้ว คิดดีทำดีมันก็ได้ดี คิดบาปทำบาปน่ะมันก็ได้บาปขอให้ลูกแม่น่ะเป็นตำรวจที่ดีเด้อ ให้ได้บุญหลายๆ
ครับแม่
ไปมาไปกินข้าวกันเถอะแม่เห็นแล้วกินไว้ทาแล้ว
โอเคครับ เออแม่ นี่ครับยากษัยเส้นตรามังกรดำผมเห็นแม่ปวดหลัง และยาตัวเนี่ยผมเห็นคนรีวิวหลายหลายผมก็เลยซื้อมาให้แม่ เห็นว่ายาตัวเนี่ยแก้ปวดหลังปวดเอวและปวดตามคอกระดูกหรือว่าเส้นยืดต่างๆพร้อมเด้ แม่ลองกินเบิ่งเด้อ
ขอบใจบักหลาหลายๆเด้อ
ครับแม่
แม่ปวดอยู่เนี่ยบ่ทันได้เศร้าอยู่นี่เดี๋ยวมื้อแลงนี่แหละแม่สิลองกินเบิ่ง ป้าลูกไปกินข้าวก่อนเถอะ
ครับแม่ โอ้ยไหวบ่เนาะไหวบ่
ไหวครับไหวไหว
ไม่อยากกินครับแม่
คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจอยู่บ่คุณตำรวจ
มีอย่างเนาะเป็นอย่างมากเนาะครับ
คุณตำรวจ คุณตำรวจซอยป้าเนี่ย
เดี๋ยวป้าใจเย็นก่อนตั้งสติค่อยๆเว้า
คุณตำรวจไปซอยจับลูกชายป้าให้ป้าเนี่ยลูกชายป้านะมันติดยาจนมันคลุ้มคลั่งแล้วมันกลับมาทำลายร่างกายป้า ป้าทนบ่ไหวป้าก็เลยหนีออกมานี่ล่ะจังไดคุณตำรวจก็ไปซอยจับมันให้ป้าในเด้อ
โอ้ยตอนนี้งานผมก็หลายพอแห้งแล้วครับป้า เหตุเกิดหรือยัง เหตุกับท่านได้เกิดเดี๋ยวจะมาแจ้งความใหม่เด้อ
เอาเดี๋ยวเราสิให้ป้าเฮ็ดจังไดซะนะเสมันขาป้าตายก่อนที่จะสิมาจับพะนา
มันบ่แม่นนังสายครับป้าการจับคนนี่มันต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกระบวนการมันสิจับเลยบ่ได้เลยเด้ อีกอย่างตอนนี้ตำรวจงานก็หลายพอแห้งแล้วพุ่นพุ่นป้าจะไปแจ้งความอยู่สน.อื่นเด้อไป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 
เอาคุณตำรวจคุณตำรวจโอ้ยเนาะ มาแจ้งตำรวจตำรวจก็ซอยอีหยังบ่ได้มีซอยหาสิแตกอีหยังตำรวจซะนะ <laughs> สิให้มันฆ่ากูตายก่อนมันบ่ค่อยสิไปจับมันนั่นโอ้ยเนาะ
หยังวะ ไผสิจับ มันแลนหนีก็ได้แลนนำมันอีก เมื่อยก็เมื่อย เสียเวลา อ้าว ฮัลโหลครับ
นี่แม่เด้อ
แม่โทรมามีหยังน้อ
แม่ว่าสิโทรมาบอก แม่ไข้ขึ้นบักคักแล้ว ตั้งแต่กินยากระใสเส้นมังกรดำที่บักลาให้นั่นนะแม่ดีขึ้นบักคักแล้วเดี๋ยวเนี่ย แล้วบักลาซื้อมาให้แม่อีกเนี่ยเด้อ
ผมซื้อไปให้แม่แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมสิเลิกงานแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมเอาไปให้เด้อ
จ้าลูก ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อ
ครับ
มึงเอาเงินมาให้กูไหมเฮ้
กูบ่มีมึงเฮ็ดกูเฮ็ดหยังกูเจ็บ
มึงสิบ่มี มึงสิบ่มีได้จังไดฮะ
โอ้
เอามาเงินนั่งใส่
ซอยแน่โจรเข้าบ้านซอยไปแน่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ พอดีว่าผมมาแจ้งเหตุครับ ตอนนี้ โจร บุกขึ้นบ้านครับ แล้วตอนนี้เจ้าของบ้านกับโจรนี่กำลังต่อสู้เลยครับ จังไดเฝ้ามาเบิ่งให้ผมให้เด้อ
โทรมาแม่งยังบ่รู้จักเวลา เออพอดีว่า ผมไปบ่ได้นะครับเพราะตอนนี้มันก็นอกเหนือเวลาราชการแล้วอีกอย่างเหตุก็ทันได้เกิดจั่งใด ลองไปแจ้งความสน.อื่นก่อนเด้อครับ
เออ ตอนนี้เสียงคนในบ้านเงียบไปแล้วครับจังใดก็มาเบิ่งให้ผมให้เด้อผมว่า ทางมันบ่ดีเลยเด้ครับ
โทรมาแม่งบ่รู้จักเวลา ผู้กองโทรมา ฮัลโหลครับผู้กอง มีหยังให้ผมรับใช้ครับ
มานพเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น ไปเบิ่งให้เราได้ไป
แต่ว่าตอนนี้ผมเลิกงานแล้วเด้ครับ ว่าแต่ เหตุเกิดอยู่ไสครับ
เหตุมันเกิดอยู่บ้านอุดมบ้านเลขที่222คนเสียชีวิตก็คือนางพรไชยประเสริฐ
ฮะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมฝากไปตอนนี้ครับ แม่ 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 แม่นมมาแล้วแม่ แม่ แม่ผมเป็นหยังอะ
ยายพรเอ้ยยายพร ไปดีเด้อ เสียใจนำเด้อบักละ
แม่ผมเป็นหยังมันเกิดที่หยังขึ้น คือบ่มีผู้ใดบอกผม แม่
ลุงน่ะโทรไปแจ้งความแล้ว ว่าโจรเนี่ยมันขึ้นบ้าน มันนี่เมายาแล้วมันก็คลั่งมา มันน่ะฆ่าแม่มันแล้วมันก็หนีมานี่ ลุงก็บ่คิดดอก มันสิเกิดเหตุจั่งซี้ขึ้นอีก โทรไปหาตำรวจเขาก็บ่รับแจ้งความ ญ้อนว่าเหตุมันบ่ทันได้เกิด ลุงก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเอ้อ เสียใจนำเด้อบักหล้า
แม่ นบขอโทษแม่ แม่นบขอโทษนบไม่ได้เห็นแบบนั้นเลย แม่ตื่นมาคุยกับนบก่อนแม่ แม่ แต่นบรับสายแม่ แม่คือสิพ่อเป็นแบบนี้ แม่คือสิพ่อตายแม่ตื่นมาคุยกับนบก่อนแม่
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ นะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด้แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแทน